กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ขอบคุณครับ ผมขอ ฝากน้ำเชิดชัยเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้ เรื่อยไป มอบรางวัลได้นะครับตบมือแล้วก็ตบรางวัลได้ท่านผู้ใหญ่จะประเดิมตบรางวัลให้ก็เชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ หรือท่านเจ้าพระครูจะ สักใบก็ได้ ขอ อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร ขอบคุณครับ พระคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง ป้าแหลมป้าแหลมสร้อยที่คอป้าแหลม ฮะ ขอให้มาทำบุญไม่ให้มาหลับ รับเรื่อยๆรางวัลนะครับ ขออยู่ คู่ แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจผมดังมา ข องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม ข้าวผัดกระเพราไข่ดาว นี่เขามอบอะไรแล้วร้านผัดกะเพราไข่ดาวจะเสียหน้านะ ถ้า เขาตีตื้นมาแล้วนะเจ้าของร้านผัดกะเพราว่าไง แล้วร้านผู้ใหญ่ก็ยังอยู่นะเนี่ยนี่ร้านนี้อีกลูกชิ้นอีก ฟังเพลง เพลงนี้ผมแต่งเองร้องเองช่วยกันฟังด้วย ติดตามได้ในช่อง YouTube คนอภัพรักฝากไปด้วย รักเขายิ่งกลับถูกทิ้งให้ตรอมใจ เป็นผู้แพ้เขาไม่แลซ้ำผลักไส มีรักแท้เขากลับลวงไม่จริงใจ ความรักแสนจริงใจทำช้ำใจโศกเศร้าหมอง เฝ้าฝืนคำคืนน้ำตานองมีรักไม่สมปองวาสนามาพับสิ้นดี กี่ครั้งก็ยังเจ็บ เกินใครเขาตอกเล็บเจ็บปวดซ้ำจนแฟนนอกใจ ยังรอแรงใจจากท่านผู้ใหญ่บ้านสาวสวยของเรา ทนฝืนอยู่อาภัพสู้ทำชนาย คนผิดหวังนอนเป็นโรคสังกตาย ไม่รู้หน้าร้อนนอนใจสะท้อนหมดสิ้นความหมาย ไม่อยากรับรู้ คนไม่มีคู่มันเดียวได้ เขาไม่รักเราจมปลักรักเขาทำไมเกิดมาเพื่อใครคิดไปแนงนายชอกช้ำสุดทน ชาตินี้ถ้ามีใหม่ ขอมีรักที่สมใจรักที่เลวร้ายก็จงอย่ามี เดี๋ยวจบเพลงนี้ก็แถมอีกสักเพลงแล้วกัน หลวงพ่อว่าไงหลวงพ่อ ไปเรื่อยๆคงจะเลยวัดระแหงแล้วถ้าไปเรื่อยๆอ่ะหลานลูกชิ้นว่าไงครับ จะเกทับไหมครับ20 30 40 50 60 70 80 90ด้านนี้ว่าไง เกทับร่วมบุญกันคุณแม่ มันโล่งๆเนี่ยคุณแม่อ้าวแม่ฟักแล้ว แม่เก่ง ทนฝืนอยู่อาภัพผู้ทำชนาย คนผิดหวังนอนเป็นโรคดังกระต่าย ไม่รู้หนาวร้อนนอนใจสะท้อนหมดสิ้นความหมาย ไม่อยากรับรู้แหวนนี้มีคู่หรือยังจ๊ะ เขาไม่รัก20 บาทเพิ่มอีกได้ไหม ลืมเนื้อเลย แนงนายชอบทำสุดทน ชาตินี้ถ้ามีใหม่ ขอมีรักที่สมใจรักที่เลวร้ายก็จงอย่ามี อารมณ์ทานว่าไง มายังว่างเนี่ย พี่เสื้อเหลืองว่าไงแล้วปรบมือให้พี่เสื้อเหลืองหน่อยร่วมบุญกับเรา มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแถมอีกสักเพลงไม่รู้เพลงอะไร50หรือเปล่า อีกสักเพลงเดี๋ยวมันปล่อยมา อ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว